โครงการจัดหาเครื่องคอมพิวเตอร์พกพาแท็บเล็ตเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษาตามแนวคิดเขตก้าวหน้า สร้างคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน
แท็บเล็ตมาแล้วจ้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี สนับสนุนเครื่องคอมพิวเตอร์พกพา ให้โรงเรียนในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรี เขตหนึ่ง จำนวน สองพันห้า เครื่อง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ โรงเรียน โดยมีนางอรพิน จิรพันธ์วานิช นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี เป็นประธานกล่าวมอบเครื่องคอมพิวเตอร์พกพา ทั้งนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนการจัดการศึกษาให้แก่นักเรียนในพื้นที่จังหวัดลพบุรี โดยเป็นการนำเครื่องมือด้านเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการจัดการศึกษา ทำให้การบริหารจัดการศึกษามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ภายใต้แนวคิด เขตก้าวหน้า สร้างคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน